ตั้งแต่ทำรถมาไม่เคยเจอรถใหม่ขนาดนี้พามาดูรถ pcx 2022 ใหม่ล่าสัตว์ตัวดิสหน้าหลังนะ ABS มาดูกันครับ สีพิเศษด้วยตัวนี้นะ ก็เป็นสีที่แบบใช้กันทั่วไปแหละ แต่จะบอกถึงความพิเศษของคันนี้คือ รถใหม่ ป้ายแดงจ๋าๆเลย นี่นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง stop ก่อน นี่มาดูไมค์กันเลยครับ นี่พามาดูไมค์กันก่อนนะ นี่ใหม่ป้ายแดงขนาดไหนเชไม่เคยเจอใหม่ขนาดนี้มาก่อน นี่ ไม่ถึง5กิโลแหละ จริงๆยังไม่ถึง5กิโลแหละเนี่ยตัวนี้นะ5กิโลนะครับ นี่ใหม่สดๆเลยครับ นี่รถจาก นี่นะ อาริยะมอเตอร์นะครับสีรถนะฮะคันนี้มาทำอะไรมาโหลดหน้าคันนี้คือเน้นทั้งตัว body ภายนอกเนี่ยเดิมทั้งคัน แต่มาดูว่าโหลดหน้าเป็นยังไงนะคันนี้โหลดแกนในโช้คนะครับ ดูโช้คก่อนครับดูน็อตกันนะ น็อตยังอยู่สีตัวเดิมเลยนะครับ นี่เซ็ตไปแล้วผมอัพรูปไปแล้วนะ แต่คันนี้เนี่ยโหลด ไป 1.5 นิ้ว แต่โปรเจกต์จริงๆคือ 2 นิ้วนะแต่ว่าจะขยับเป็นแกนโช้คขึ้นมา นี่นะ ความสูงประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมจะเอาขาตั้งให้ลงให้ดูแล้วกันนะครับ เอาขาตั้งลงให้ดู นี่ คันนี้ผมถือว่าชัดเจนนะฮะดูจากระดับขานะ ผมนั่งเนี่ยผม160 170นะฮะ เหลือๆเลยนะหัวเข่าเหลือๆเลยครับ นี่แล้วเซ็ตโช้คหน้าประมาณนี้นะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยผมเซ็ตให้มันระยะยุบน้อยกว่าเดิมนะครับ นี่ ระยะยุบจะเหลือน้อยกว่าเดิมนะครับคันนี้คือเน้นเป็น โปรเจกต์ของคันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นตัว จะใส่โช้คหน้าเป็นใส่เป็นโช้คหลังเนี่ยขนาดประมาณ301นะก็เลยต้องทำให้ตัวรถเนี่ยต่ำไว้ก่อน นะครับอ่ะจบไปคันนี้นะครับ ใครที่สนใจจะโหลดโช้คหน้าประมาณนี้นี่ดูทรงรถนะ ข้างหน้าจะต่ำกว่าเห็นนะฮะ แต่โช้คเนี่ยก็ปรับให้เป็นแนวสปอร์ตนิดนึงโอเค เดี๋ยวมาตามดูคันหน้ากันอีกแล้วกันคันนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับฝาก PCX ไว้ด้วยครับสวัสดีครับ